ขอน้อมน้อมในองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระธรรมและพระอริยสงฆ์ กราบน้อมรำลึก นึกถึงท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรด้วยความเคารพบูชา ขอโอกาสพระเถรานุเถระ เจริญพรญาติโยม พุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ ก็เจริญพรทุกท่าน มานั่งในอิริยาบถที่สบาย วันนี้วันจันทร์ที่ หก มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขออนุโมทนากับคณะเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารเพล ภัตตาหารเช้าและน้ำปานะ ได้แก่ คุณชูชาติ คุณนภาพร ภูลเจริญ เจ้าภาพร่วมถวายภัตตาหาร ได้แก่คุณชนะกัน เทียนวณิชพันธ์ และครอบครัว คุณธัญพัฒน์โรจน์ศิระอรุณ และครอบครัว คุณนวลจันทร์ทองก้อน และครอบครัว ในการนี้ โยมประเสริฐ หรือว่าคุณประเสริฐวัฒนพงศ์กิติ คุณประภากร ประธานกรรมการบริหารบริษัทประภัสสร พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดพร้อมครอบครัว ได้มีจิตศรัทธาถวายปัจจัยร่วมสร้างพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ จำนวน หนึ่งแสนบาท วันนี้พระสงฆ์ รับบิณฑบาต ยี่สิบเก้า รูป สามเณร สิบเอ็ด รูป ฆราวาสจำนวน เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ท่าน
สา ธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทามิ
ขออนุโมทนากับ คุณชูชาติ คุณนภาพร คณะคุณชนะกัน คุณประเสริฐ คุณประภากร วัฒนพงศ์กิติ แล้วก็ญาติโยม สาธุชนทุกคนทุกท่านณโอกาสนี้ วันนี้ก็มาทำบุญ วัดศรีรัตนธรรมาราม ก็เยอะนะไม่ใช่น้อย เก้าร้อยกว่าท่าน มาทำบุญพร้อมกัน ทำให้ระลึกอะไร ระลึกว่า ผู้ที่ยังมีความเลื่อมใส ศรัทธาที่ชื่อว่าพุทธศาสนิกชน ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนายังมีอยู่ แม้วัน จะเลื่อนเคลื่อนไปสักกี่ปี นับร้อยนับพันปีที่ผ่านมา แต่ผู้คนก็ยังเคารพ ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้มาทำบุญใส่บาตรบ้าง มาถวายภัตตาหารบ้าง หรือช่วยกัน ทำนุบำรุงรักษาพระพุทธศาสนา เช่นวันนี้เจ้าภาพถวายภัตตาหารคุณชูชาติคุณภาพรก็เป็นผู้ ถวายที่ดินผืนนี้สร้างวัดศรีรัตนธรรมารามเป็นต้น วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เรียกว่าวันมาฆบูชา เป็นการบูชา ในเดือนมาฆะหรือว่าเดือนสาม ทำให้เราได้มารวมกันในการรำลึก นึกถึงเหตุการณ์เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในครั้งสมัยครั้งพุทธกาลประการหนึ่ง สองคือให้เราได้เข้าวัดปฏิบัติธรรม ฝึกหัดขัดเกลาพัฒนาจิตใจของเราประการหนึ่ง แล้วก็หมายเอาว่าวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็เข้าวัดเข้าวา การงานกิจอื่น เราก็วางไว้ก่อน ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเตรียมข้าวของเข้ามาวัด บ้างก็นุ่งขาวห่มขาวประพฤติปฏิบัติธรรม ศึกษาตามแนวทางคำสอนแห่งพระพุทธศาสนา ในวันสำคัญเช่นนี้ ถ้าเกิดนับย้อนกลับไป สองพัน กว่าปีที่แล้ว วันมาฆบูชา วันเพ็ญเดือนสาม เป็นวันที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แสดง ธรรม แนวทางอันวิเศษแห่งการดำเนินของพุทธศาสนิกชนเอาไว้ เหตุใดเล่าพระองค์จึงแสดงธรรมอันนี้ขึ้นมา ก็เนื่องจาก พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ได้มารวมกัน ท่านบอกว่ามารวมกันโดยไม่ได้นัดหมาย หลังจากที่พระองค์ทรงตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเก้าเดือน พระองค์ทรงเสวย วิมุตติสุข แสดงพระธรรมเทศนากันแรกให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าฟัง แล้วก็ได้พระสาวก หกสิบ องค์หรือว่าหกสิบรูปเป็นครั้งแรกในพระพุทธศาสนา พระองค์ให้สาวกทั้งหกสิบรูปออกไปเผยแผ่จำแนกแจกจ่ายธรรม ที่พระองค์ได้ทรงแสดงให้สาวกนั้นฟัง แล้วบอกว่าเธอจงจาริกไปยังที่ต่างๆเพียงรูปเดียวเพื่อแสดงธรรม อธิบายธรรมที่เราได้แสดงให้พวกเธอฟังนี้แก่ประชาชนให้ได้รับประโยชน์ ให้เกิดความร่มเย็นผาสุกแก่ประชาชนทั้งหลาย โดยเหตุนี้พระสาวกจึงได้ ออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้กับประชาชน แล้วก็ได้สาวกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนนับจากตรัสรู้มาเก้าเดือน นับได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ พระสงฆ์ที่มารวมกันในวันนั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ ได้ตรัสได้รู้ธรรมเห็นธรรม เข้าใจธรรมอย่างทะลุ แจ่มแจ้งในธรรมที่พระองค์แสดงแล้วก็ได้ตรัสรู้ทั้งหมด และพระสงฆ์ที่มาล้วนแล้วเป็นพระที่พระพุทธเจ้าได้ ทรง บรรพชาอุปสมบทให้ นั่นเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาคือพระองค์ทรงเป็นผู้ บรรพชาอุปสมบทให้ทั้งหมด เมื่อเป็นเช่นนั้นพระที่มาก็ไม่ได้มาในวันไหนท่านเรียกว่ามาในวันที่พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์หรือวันเพ็ญเดือนสาม เหตุใดเล่าท่านเหล่านั้นถึงมารวมกันโดยไม่ได้นัดหมายในวันนั้น ตามคติของชาวพราหมณ์หรือว่าชาวศาสนาพราหมณ์แล้วเนี่ย วันเพ็ญเดือนสามท่านเรียกว่าศิวาราตรี เป็นวันที่มาไหว้บูชาพระศิวะ แล้วก็มาทำพิธีล้างบาปของศาสนาพราหมณ์ ท่านเหล่านั้นท่าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเนี่ย เดิมทีท่านนับถือศาสนาพราหมณ์มาก่อน แต่ว่าเมื่อเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ก็ไม่ไม่มีเหตุอันใดที่ท่านเหล่านั้นจะไปทำพิธีล้างบาปในคืนศิวาราตรีเชกเช่นเดียวกับ ผู้ที่นับถือศาสนาพราหมณ์อื่นๆ ต่างคนก็ต่างคิดในใจว่าเราจะไปไหน ก็มีแต่เหตุอันเดียวที่เราจะไปก็คือการเข้าไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ในวันเพ็ญเดือนสามนี้ จึงเป็นเหตุให้ต่างคนต่างมาต่างคนมาต่างที่ต่างทางโดยไม่ได้นัดหมาย เข้ามาณวัดเวรุวัน เมื่อมาถึงแล้วพระพุทธองค์ทรงแสดงอะไรให้กับท่านเหล่านั้นฟัง ท่านเหล่านั้นเนี่ยล้วนแล้วเป็นพระอรหันต์คือตรัสรู้หรือว่ารู้ธรรม มะอันลึกซึ้งแจ่มแจ้งทั้งหมดทั้งมวลที่พระองค์ทรงแสดงแล้ว แต่วันนั้นพระองค์ทรงแสดงเขาเรียกว่าเจตนารมณ์ อุดมการณ์หรือว่านโยบายแห่งการอบรมสั่งสอนแห่งการประพฤติปฏิบัติในพระพุทธศาสนา หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นธรรมนูญของพระพุทธศาสนาก็ว่าได้ ว่านับต่อจากนี้ไปท่านทั้งหลายทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป เมื่อไปเผยแพร่พระพุทธศาสนาไปเผยแผ่ แนวทางคำสอนของพระพุทธศาสนานี้ ให้พากันประพฤติปฏิบัติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สอนแบบเดียวกันแสดงแบบเดียวกันมีขั้นตอนวิธีการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พระองค์ไม่ได้แสดงให้พระเหล่านั้นฟังว่า ร่างกายนี้เป็นทุกข์เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาจะทำยังไงที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งมวลนี้ได้ไม่ได้ทรงแสดงอย่างนั้นเพราะว่าท่านเหล่านั้นเป็นพระอรหันต์แล้ว แต่เป็นการสร้างอุดมการณ์ให้กับพระเหล่านั้นในการที่จะ ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระองค์ทรงแสดงอะไรบ้างทรงแสดงว่า สัพพะปาปัสสะการนัง เราท่านทั้งหลายที่จะเข้าสู่ ความสูงสุดแห่งพระพุทธศาสนาได้ ประการแรกก็คือการ ละจากความชั่วทั้งมวล ละจากบาปทั้งมวลสิ่งที่ เป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมองใจ สิ่งที่เป็นเครื่องที่มาขัดข้องแห่งการประพฤติปฏิบัตินิวรณ์ที่กีดขวางซึ่งการประพฤติซึ่งคุณงามความดีของเรานี้ ให้เราละ ความชั่วทั้งหลายสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้เราละ ประพฤติปฏิบัติตามศีล ไม่มีการอาฆาตเบียดเบียนประทุษร้ายซึ่งสัตว์อื่นอย่างนี้เป็นต้น ไม่มีการลักขโมยซึ่งสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ให้อย่างนี้เป็นต้น ไม่มีการประพฤติ ชั่วทางกามคุณทั้งหลายอย่างนี้เป็นต้น ไม่มีการพูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อขาดสติดื่มสุราเมรัยอย่างนี้เป็นต้นก็เรียกว่าการละจากความชั่วทั้งมวล ตั้งตนอยู่ในศีลในธรรม เมื่อละจากความชั่วก็ทรงแสดงอีกว่า กุศลสูปสัมปทาคือการทำความดีให้ถึงพร้อม ด้วยการปฏิบัติ มีความเมตตากรุณาต่อกัน มีการประพฤติปฏิบัติในสุจริตชีพหรืออาชีพที่สุจริต ตั้งตนอยู่ในการสำรวมในกาม ตั้งตนอยู่ในวจีสุจริต การพูดในสิ่งที่เป็นจริง ไม่ส่อเสียด ไม่เพ้อเจ้อ ไม่เป็นเท็จ อย่างนี้เป็นต้น การมีสติสัมปชัญญะ ในตัวเอง ก็เรียกว่าคุณธรรมทั้งหลาย เป็นกุศลสูปสัมปทา ประการที่สามพระองค์ทรงแสดงว่าสจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานาสาสนัง คือการทำจิตของเรา ให้ปราศจากเครื่องเศร้าหมองใจหรือกิเลสที่อยู่ในใจ นี่คือคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมใจแล้วเมื่อเราละจากความชั่วหรือความบาปสิ่งที่เป็นบาปทั้งหลายประการแรก สองคือการสร้างความดีแก่ตนและบุคคลอื่นตั้งอยู่ในคุณธรรมทั้งหลาย และประการที่สามละชั่วประพฤติดีแล้วก็มาฝึกหัดขัดเกลาจิตใจของเรา ให้บริสุทธิ์เบิกบานจากกิเลสทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้เราได้ละจากสิ่งที่ไม่ดีแล้วมาประพฤติปฏิบัติความดีจิตของเราได้โน้มเข้ามาในทางที่ดีงาม เมื่อโน้มเข้ามาในทางที่ดีงามมีความฝักใฝ่ใส่ใจในการประพฤติปฏิบัติแล้วก็ขัดเกลาใจอันนี้ให้สะอาดเบิกบานขึ้น เพราะพระองค์ทรงแสดงให้เราเข้าใจแล้วว่าจิตดวงนี้ของมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นจิตที่ประภัสสร เป็นจิตที่ประภัสสรคือจิตที่สวยงาม แต่ทำไมเล่าจิตของเรามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยจึงมีความโกรธความอาฆาตพยาบาทจองเวร มีความเป็นทุกข์มีความเศร้าหมองอยู่ในใจของเราเพราะว่า สิ่งที่เราได้สะสม มาทุกภพทุกชาติที่เราได้เกิดขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนี้ก็ดีหรือว่าภพชาติที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่เคลือบใจอันประภัสสรของเราเนี่ยค่อยๆเคลือบค่อยๆเคลือบ ด้วยสิ่งที่เราผ่านมา จนมาถึงปัจจุบันบางคนก็กิเลสเยอะบ้างบางคนก็กิเลสน้อยบ้างบางคนเศร้าหมองเยอะบ้างบางคนเศร้าหมองน้อยบ้าง เพราะว่ามีสิ่งที่เคลือบ ทำยังไงที่จะ ทะลุปูโป่ง หลวงพ่อฉันใช้คำว่าแทงจุดดำมาเนี่ย เข้าไปหาจิตที่เป็นจิตเริ่มต้นที่ประภัสสรสวยงามของเราทุกคนที่เกิดขึ้นมาได้ ก็ใช้ธรรมะในการฝึกหัดพัฒนาจิตใช้แนวทางแห่งการประพฤติปฏิบัติในพระพุทธศาสนาคือการทำสมาธิภาวนา ค่อยๆขัดเกลา ค่อยๆ เคลียร์ซึ่งเครื่องเศร้าหมองของใจ ก็นำมาซึ่งสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนัง และพระองค์ก็ทรงแสดงในโอวาทปาติโมกข์ว่า ขันติคือความอดทนเนี่ย ความอดทนอดกั้นเป็นเครื่องแผดเผากิเลส นอกจากจะทรงแสดงว่าการละความชั่ว การทำความดีแล้วการทำจิตของเราให้ปราศจากเครื่องเศร้าหมองคือทำสมาธิภาวนาแล้วพระองค์ทรงแสดงว่าขันติ คือความอดทนอดกลั้นเป็นเครื่องแผดเผากิเลส อดทนอะไรอดทนในการที่จะละความชั่ว อดทนอะไรอดทนในการสร้างความดีอดทนอะไรอดทนในการฝึกหัดพัฒนาจิตเมื่อเราทำขันติให้เกิดขึ้นในตัวเราแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ ทะลุปูโป่ง ในธรรมทั้งหลาย ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นในการประพฤติปฏิบัติในการละสิ่งเหล่านี้เมื่อเราทำได้กิเลสทั้งหลายก็แผดเผาออกไป และพระองค์ก็ทรงแสดงว่านิพพานังปรมังวทันติพุทธา พระพุทธเจ้าบอกว่านิพพานเป็นธรรมอันสูงสุดเป็นธรรมอันยอดเยี่ยม ดังนั้นเมื่อแสดงมาในวันมาฆบูชาไม่ว่าจะเป็นการละความชั่วการทำความดีหรือการทำจิต ของเราให้สงบเบิกบานเพื่ออะไรเพื่อไปทำที่สุดแห่งธรรมก็คือพระนิพพานให้แจ้ง ที่พระองค์ทรงแสดงไว้ดังนั้นจุดสูงสุดแนวทางสูงสุดแห่งพระพุทธศาสนาก็คือการ เข้าสู่พระนิพพาน ทำอย่างไรเล่า พระสาวกแห่งพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ที่ออกมาเผยแผ่ ออกมาแสดงธรรมออกมาเทศให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันถึงจะเป็นแนวทางอันเดียวกันได้พระองค์จึงแสดงโอวาทปาติโมกข์นี้ให้พระสงฆ์ได้ รับรู้รับทราบเข้าใจอุดมการณ์แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้เลยว่านิพพานังปรมังวทันติพุทธาพระองค์ทรงบอกว่านิพพานคือสิ่งที่สูงสุดนะ ในการที่จะสอนให้กับพุทธบริษัท ว่าทำยังไงที่จะเข้าสู่ธรรมอันสูงสุดก็คือตั้งไว้ว่าคือพระนิพพาน ต่อมาเมื่ออยากจะไปสู่ความสูงสุดแห่งธรรมทั้งหลายคือพระนิพพานต้องทำยังไงพระองค์ทรงแสดงว่าสัพพปาปัสสะการนังคือการละความชั่วกุศลสูปสัมปทาคือการทำความดีงามให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนังคือการทำสมาธิภาวนาขัดเกลากิเลสที่อยู่ในใจให้ปราศจากกิเลสความบริสุทธิ์ของใจก็เกิดขึ้นการพัฒนาจิตก็เกิดขึ้นก็เข้าสู่กระแส แห่งพระนิพพานได้ นี่คือสิ่งที่พระองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้แล้วก็เป็นแนวทางอย่างนั้นมาตั้งแต่ครั้งนั้นจนมาถึงปัจจุบันพวกเราพระสาวกแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกรุ่นทุกรุ่นทุกองค์ท่านก็แสดงธรรม สอนธรรมบอกธรรมให้กับพุทธบริษัทอย่างนั้นมาเรื่อยๆ จนมาถึงหลวงปู่มั่นจนมาถึงหลวงพ่อวิริยัง ท่านก็ทรงแสดงธรรมอันนี้ให้เราได้ฟัง อย่างนั้น ว่าการที่เราจะเข้าสู่ กระแสแห่งความพ้นทุกข์ได้ การที่จะขจัดซึ่งความทุกข์ออกจากใจของเราได้ เราก็ต้องปฏิบัติสมาธิภาวนา หลวงพ่อก็แสดงให้เราเห็นให้เราฟัง แล้วเราก็ประพฤติปฏิบัติตามซึ่ง แนวทางอันนั้นมาเรื่อยๆ แล้วก็กำลังที่จะ ขัดเกลาซึ่งกิเลส ความเศร้าหมองที่อยู่ในใจของเราไปเรื่อยๆ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เราก็จะถึงซึ่งธรรมะอันสูงสุด ที่พระพุทธองค์ทรงตั้งอุดมการณ์เอาไว้ในวันมาฆบูชาเมื่อ สองพัน กว่าปี แต่ในวันนี้เราท่านทั้งหลาย คณะญาติโยม เดี๋ยวเป็นพุทธบริษัท พุทธศาสนิกชน เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ลูกศิษย์หลวงพ่อวิริยัง ลูกศิษย์วัดศรีรัตนธรรมาราม ได้มาทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วัดศรีรัตนธรรมาราม วันนี้ ก็ตั้งใจในการที่จะ ทำการบูชาให้เกิดขึ้นเนื่องในวันมาฆบูชา นอกจากจะเป็นอามิตรบูชาคือการบูชาด้วยวัตถุสิ่งของ มี สิ่งของมาถวายบ้าง มีการทำบุญใส่บาตร มีดอกไม้ธูปเทียน เวียนเทียน ทักประทักษิณรอบอุโบสถการน้ำแล้วเนี่ย ก็ยังจะนำพาทุกท่านปฏิบัติบูชา อันเป็นบูชาที่เยี่ยมยอดในการประพฤติปฏิบัติตามธรรมะ ในวันนี้ มีการถือศีล อุโบสถ มีการแสดงพระธรรมเทศนาที่อุโบสถกลางน้ำ เวลา สิบสี่นาฬิกา เป็นการเป็นแสดงธรรมพิเศษเนื่องในวันมาฆบูชา แล้วช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาเราก็จะ สวดมนต์ นั่งสมาธิฟังธรรม แล้วก็เวียนเทียนรอบอุโบสถกลางน้ำวัดศรีรัตนธรรมาราม ดังนั้นเจริญพรญาติโยมท่านไหนที่ อยากจะร่วมในการปฏิบัติบูชาในวันสำคัญอันนี้ก็เจริญพรมาร่วมกันปฏิบัติร่วมกันบูชาในวันมาฆบูชา ด้วยกุศลแห่งบุญกุศลที่ทุกท่านตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ความดีงามแห่งการเคารพศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเข้าสู่ กระแสแห่งธรรมอันเยี่ยมยอดสูงสุดในพระพุทธศาสนาคือพระนิพพาน ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ
สา
สา ธ
ธุุ สาธุ
สา ธุ
สาธุ
สา ธุ
อนุโมทา
อนุโมทา
ม
มิ
ิ